ต่อไปเป็น guest คนพิเศษแล้วแหละ ทุกคนที่เป็น guest ก็พิเศษหมด อย่าเพิ่งกรี๊ดกัน มีใครเคย แอบชอบคนที่เด็กกว่าไหมคะ อ้าว ไม่มีเหรอ มีไหม อร่อยนะ หมายถึงกับข้าววันนี้ค่ะ ข้าวพะโล้ของมิสาทูว่าอร่อยนะ โอเคค่ะ สาบานเลยวันแรกที่เราได้เจอกันฉันมองเธอเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นเท่านั้นไม่เคยคิดไม่เคยเขินเวลาที่มองตากันแต่ทำไมวันนี้ มันต่างไป ก็ไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรมาตอนเธอยิ้มตอนเธอพูดจาหัวใจฉันหลุดลอยไปไกลเหมือนโดนเวทมนต์ให้รักเธอทั้งใจ เธอไปทำอะไรมาตอนเธอยิ้มตอนเธอพูดมาคิดถึงเธอทั้งวันลืมไม่ได้เลย เด็กคนนั้นก็มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้นก็มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน ความบังเอิญมันทำให้เราได้กลับมาพบกันการเวลาผ่านไปวันนี้เธอได้มาเจอฉันของงมองแต่เธอทำไมต้องใจสั่นก็แค่เด็กคนหนึ่งที่เคยเจอตอนฉัน18ไม่คิดจะกลัวตอนนี้18เพราะเธอมันทำให้ฉันเป็นห่วงน้องสาวคนเดิมคนนั้นมันจะไม่เคยมันรู้เสียการทรงตัวเสียการควบคุมเสียพี่เสียน้องไปหมดแล้ว เด็กคนนั้นก็มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้นก็มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน เป็นแฟนพี่ได้หรือเปล่าไม่เอาน้องสาว น้อง เด็กคนนั้นก็มา เพราะว่าฉันมี เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็
เก่งเหมือนเดิมเก่งกว่าเดิมด้วย
คนนี้ก็เก่งกว่าเดิม
เลือกเพลงมาแบบว่าอาจจะไม่ได้เข้ากับสไตล์น้องแต่น้องทำได้ดีมากๆตั้งแต่ตอนซ้อมคือแบบ
ค่ะ สุดยอด
หัวไวมากคือจริงๆอ่ะ
<laughs> หอบนิดนึง
อยากจะขอบคุณมากๆที่แบบว่าตอนคอนเสิร์ตหนูพี่ก็ไป
ไป
คอนเสิร์ตพี่หนูก็มา
มาพี่จำได้ไหมครั้งคอนเสิร์ตพี่ครั้งแรกหนูก็มาเป็น guest แต่ตอนนั้นไม่ได้ร้องด้วย
ใช่
แต่ว่าครั้งนี้ได้ร้องด้วยในคอนเสิร์ตของพี่ก็คือเป็นเกียรติมากๆขอบคุณนะคะ
ยินดีมากค่ะแล้วเดี๋ยวพอน้องมีคอนเสิร์ตอีกสักรอบ
ไป
ไปอีก
หรือถ้ามีคอนเสิร์ต3หนูไปไหม
มาอีก
ก็ไปไหนไปกัน
ใช่แต่ว่าได้ข่าวว่าจริงๆพรุ่งนี้
ค่ะ
เกิดมีอะไรขึ้นไหมพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้มีงาน
แต่จะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะรู้ยัง
ฮะ
ท่านประธานเขาจะร้องเพลงด้วยนะ เขาพูดทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานในห้องแบบในห้องที่นั่งแต่งหน้าเขาพูดว่าเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงกับสแน็ค
ไม่ คุยกันไว้แล้วหัว
7 เพลง
ตอนแรกคุยกันไว้เพลงหนึ่ง
แต่เพลงละแสน
ให้หนูจ่าย
อ่ะพรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ต Early Birthday and Party and Friends นะคะก็คือเป็นคอนเสิร์ตก่อนเขาเรียกว่าจัดวันเกิดก่อนที่จะถึงอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่บอสจัดให้นะคะก็ใครยังไม่มีบัตรพรุ่งนี้หน้างานมีขายนะคะ
พรุ่งนี้มาไหม
มาสิพรุ่งนี้ก็มาพี่ชายก็มานะคะเดี๋ยวได้เจอกันกับพี่ๆอีกหลายๆคนเลยด้วยความที่ธีมคอนเสิร์ตของเราคือ
มีใครเป็นพิเศษไหมคะ
พิเศษเหรอคะก็พิเศษทุกคน
ถาม มีพิรุธเหรอ แล้วตอนนี้เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นได้ฉายาใหม่เนาะเป็นหมาเด็ก หมาเด็กกับอะไร
ฮะ
หมาเด็กกับอะไร
เขาบอกว่านางฟ้ากับหมาเด็กแต่ว่า ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมถึงต้องเป็นหมาตลอดเลย
โทษนะใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนคิดอ่ะ
นั่นสิคะ คือลำพังหนูก็ไม่ได้อยากเป็นหมาเท่าไหร่แรกๆก็เป็นหมาเด็กค่ะหลังๆเริ่มรู้สึกตัวว่าเป็นหมาวัดยังไงก็ไม่รู้
ไม่เป็นหมาเขาเรียกว่าหมาโกลเด้นน่ารักน่ารัก เราเปลี่ยนจากอันนั้นมาเป็นน่ารักได้ยังไงอะงงไปหมดเลยอะ ตอนแรกเราแบบ โย โอเคเถอะไม่ต้องพูด
พูดได้ ได้ เขาไม่เรียกว่าเปลี่ยนค่ะหมายถึงว่า
อีกมุมหนึ่งเหรอเป็นอีกมุมหนึ่ง
เราก็ อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
อ๋อเวลาเรามีความรักเราก็ขี้อ้อนงี้เหรอ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ อันนี้คอนเสิร์ตชาลอตหรือเปล่าคะ ทำไมเหมือนอยู่ในงานสัมภาษณ์อะไรสักอย่าง
คิดถึงไงไม่ได้เจอนานเราก็อยากรู้ความแบบเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังไมค์ก็ได้เนาะ
ได้ เดี๋ยวค่อยหลังใหม่
แต่ว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งบทเพลงเพราะมีผลงานด้วยกับใครคะ
ไม่ได้มีแค่หนึ่งบทเพลงค่ะจริงๆมี กับพี่ชาลอตมาหยอก
ตอนไหนวะ
จริงๆมีผลงานใหม่ค่ะล่าสุดนะคะที่เพิ่งปล่อยไปก็คือเป็นซิงเกิลที่ไป feat กับพี่
เบิร์นไวไล ใช่ปะ
ก้องปทุมราช
อ๋อกล้องปทุมราชโอเค
เขาโกรธแล้วนะเขาบอกว่าตอนแรกให้ร้องฟรีไม่เก็บค่าร้องเพลงแล้วตอนนี้
ก็คือพี่เบิ้ลปทุมราช
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จริงๆเคยเล่น MV ให้พี่เบิ้ลด้วยแล้วนี่ก็ได้ไป featuring ตอนนี้กี่วิวแล้วคะ
Featuring ตอนนี้ถ้ารวมๆทั้งเวอร์ชันที่เป็นแสดงสดเนอะแล้วก็เวอร์ชัน Official ก็ประมาณ10ล้านวิวค่ะ11ล้านวิวค่ะ
แล้ววันนี้จะมาโชว์ไหม
โชว์
พี่เบิ้ลมาไหม
ลุ้นรอดูดิเอาว่าพี่เบิ้ลมาหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้เชิญ
เอ้า เขาอาจจะมาก็ได้
หยอกเล่นหยอกเล่นแซวแซวแซว
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพี่เบิ้ลจะมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้เชิญ อ๋อให้รอลุ้นโอเค
ให้ลุ้น
บอสอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้เนาะเพราะว่าก็ต้องร้องเพลงคู่กันอยู่แล้วถูกป่ะ
เซอร์ไพรส์ ก็เซอร์ไพรส์ขณะที่เจ้าของวัน
ก็ของ
เจ้าของคอนเสิร์ตก็ไม่รู้จะไปงานวันเกิดอย่างเดียวเลยอะ
พรุ่งนี้ 18 วันเกิด early เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
early birthday กับน้องนะคะก็ใครสนใจยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ตอนนี้เลยนะคะทุกคนค่ะแต่ก่อนที่พี่จะไปพี่มีของมาให้เหมือนกัน
Early Birthday ค่ะ ว้ายหนูก็มีเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้ของพี่
ว้าวว้าวด้วยว้าวว้าว
โอ้ ข่าวจั๊ว
ดอกไม้
พี่
โอ้
ไม่ใช่เราอะชมผิดไง
ไม่ข่าวได้ไงพ้องแต่บ่ายโมง
จั๊วเลยนะ
มันคืองานไกลนะคะอันนี้ก็มอบให้น้องนะคะเป็นคำขอบคุณที่มาขึ้นคอนเสิร์ตให้นะคะจริงๆรักเสมอแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าออกข้างนอกเพราะเป็นเด็กดีแล้วช่วงนี้นะคะแต่ว่าช่วยไปทำบุญอะไรได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาหยิกหนูค่ะเขาหยิกหนู
ก็นั่นแหละก็ฝากผลงานน้องด้วยนะคะแล้วนี่ขอบคุณมากๆเลยคร
ขอบคุณเหมือนกันันะคะ
บถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน จะรูปเดียวเสร็จเลยเหรอสัก 3-4 รูปเผื่อไหม
ก็เห็นปกติแขกรับเชิญเข้ามาเขาก็ถ่ายรูปเดียวแล้วก็ไปอะค่ะ
อันนี้เราเขาเรียกเป็นการยื้อเวลา
อ๋อยื้อเวลาโอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาน่าจะถ่ายเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีของหนูด้วย
ยินดีมากค่ะ จริงเหรอ
ใช่ ถือว่า
รถพอร์ตปะ
ลำพังหนูยังขับฮอนด้าเลยค่ะพี่
โอ้ใหญ่กว่าเรา อีก
นะคะก็
ใหญ่กว่าของเราอีก
โอเคไม่หนักเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นคำขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ถือว่าเป็น แสดงความยินดีในคอนเสิร์ตครั้งที่2แล้วก็ความสำเร็จของพี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ไปฟังอีกหนึ่งบทเพลงของน้องได้เลยค่ะ
ไม่ร้องช่วยเหรอคะ
อุ้ยไม่ไหว
ก็ขออนุญาตฝากผลงานเพลงใหม่ก็แล้วกันนะคะ ซิงเกิลนี้ชื่อเพลงว่าอ้ายกินดองน้องลาบวัวนะคะ